ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องค่ะ
Ich kann das besser, guck mal, wie lang.
จ้า ปลายเพิ่นแล้วก็สุดไปนะหลายเม็ด สุดไป นี่เป็นป่าดอกไอ้ ดอก กับผักกาดสวยงามมาก แดดก็แรงมาก ยี่สิบแปด องศาตอนนี้
Wie Strom machen.
มีคนลง มีฝรั่งมาเบิ่งหลายคนคือกัน นะคะ แดดแรงขนาดเลยตอนนี้ นะคะ เยอรมัน
Mal, ich kann bei, bei mir Feld hier auch noch machen. Hoch Berg,
เยอะมาก
dann hier Richtung rüber.
สวยงามมากเลย แต่แดดอยู่ค่ะ แต่ว่าลมเย็นดีดี ลมเย็นดีมาก แดดดี มีฝรั่งกับพ่อแม่ลูกมาด้วยกัน ก็มาเบิ่ง ลมเย็นดีจ้าพี่น้อง รถแมคโคร